ไทยพาณิชย์ 115 ปี ร้อยเรื่องราวแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรก สวัสดีค่ะ รายการไทยพาณิชย์ 115 ปี ร้อยเรื่องราวแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรก นำเสนอเรื่องราวในอดีตอันทรงคุณค่าของธนาคาร มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยากจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทิพย์กันค่ะ ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาถนนเพชรบุรี ในอดีตซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ 7 ก่อสร้างขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช 2472 ถึง 2474 เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของมหาอมาตย์โทพระยามหินทรเดชานุวัตรโดยมีนายสมัยและนายจินเฮงเป็นผู้ออกแบบและก่อสร้างบนที่ดินขนาด1ไร่ 258 ตารางวา ต่อมาธนาคารไทยพาณิชย์ได้ขอซื้อและปรับปรุงเป็นที่ทำการธนาคารเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2514 และได้ให้บริการลูกค้าของธนาคารมาจนกระทั่งปี 2538 ธนาคารได้สร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นด้านหลังอาคารนี้นะคะและได้ดำเนินการบูรณะอาคารหลังเดิมครั้งใหญ่ ในครั้งนั้นได้รื้อฟื้นการใช้วัสดุแบบดั้งเดิมและการปรับตกแต่งภายในให้มีรูปแบบกลมกลืนกับอาคารและใช้เป็นที่จัดการประชุมในโอกาสสำคัญหลังจากนั้นในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2547 ธนาคารมีนโยบายที่จะอนุรักษ์อาคารสาขาในรูปแบบ Heritage Barn ด้วยการบูรณะอาคารสาขาเก่าของธนาคาร 3 แห่งที่ทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรมและควรค่าแก่การรักษาให้เป็นสมบัติของชาติสืบไปจำนวน 3 สาขาได้แก่สาขาถนนเพชรบุรี สาขาตลาดน้อย และสาขาเฉลิมนคร โดยสาขาถนนเพชรบุรีได้มีการปรับปรุงด้วยการอนุรักษ์รูปแบบดั้งเดิมเอาไว้ ด้านนอกของอาคารทาสีเหลืองมุงหลังคาสีแดง ด้านหน้าปูสนามหญ้า มีน้ำพุอยู่หน้าสาขา จัดบรรยากาศของสวนให้รับกับสีและโลโก้ของธนาคาร มีการจัดแสงหรือ lighting ให้เข้ากับบรรยากาศอีกด้วย ซึ่งสามารถใช้เป็นสถานที่จัดงานในช่วงเวลากลางคืนได้อย่างสวยงามมาก และเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจทางด้านภูมิทัศน์ของกรุงเทพมหานครอีกด้วยสำหรับตู้ ATM ที่อยู่หน้าสาขาก็ได้ถูกออกแบบให้กลมกลืนกับอาคารธนาคารได้อย่างสวยงามเลยค่ะ อาคารสาขาถนนเพชรบุรีได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นประจำปี 2525 จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นับเป็นความภาคภูมิใจและถือเป็นนโยบายของธนาคารในการที่จะเก็บรักษาคุณค่าและความเป็นอาคารในรูปแบบศิลปะและสถาปัตยกรรมดั้งเดิมเอาไว้ให้มากที่สุดและปัจจุบันอาคารแห่งนี้เป็นที่ทำการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะคะในวันอังคารหน้ารายการไทยพาณิชย์ 115 ปีร้อยเรื่องราวแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรกจะนำสาระดีๆมาฝากกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ